สวัสดีค่ะ ว่าที่เรือตรีหญิงนพวรรณเหมือนแม้น สรุปสถานการณ์ความมั่นคงทางทะเลวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองทัพมาเลเซียมีความพร้อมสำหรับการเปิดประเทศบริเวณแนวพรมแดน เมื่อ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาเลเซีย เปิดเผยว่ากองทัพมาเลเซียมีความพร้อมขั้นสูงสุดสำหรับการดูแลรักษาความมั่นคงบริเวณแนวพรมแดน ตามที่เมื่อ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายกรัฐมนตรีมาเลเซียได้ประกาศว่ามาเลเซียจะเข้าสู่การเปลี่ยนผ่านโรคโควิด สิบเก้า เป็นโรคประจำถิ่น และจะเริ่มเปิดการผ่านแดนบริเวณแนวพรมแดนอีกครั้ง ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยกองทัพมาเลเซียกำลังรอรายละเอียดการปฏิบัติจากกระทรวงกลาโหมมาเลเซีย กองทัพเรือเกาหลีใต้ทดสอบอาวุธปล่อยนำวิถีแบบครูซ Haesung สอง จากเรือพิฆาตชั้น Sejong the Great เมื่อ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานว่าภายหลังจากที่เกาหลีเหนือทดสอบยิงขีปนาวุธข้ามทวีป ซึ่งคาดว่าเป็นรุ่นฮวาซอง หนึ่งห้า ไปตกในทะเลตะวันออกหรือทะเลญี่ปุ่นเมื่อ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งนายคิมจองอึน ผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือ เป็นผู้ควบคุมการทดสอบยิงด้วยตนเอง ในวันเดียวกัน กองทัพเกาหลีใต้ได้มีการทดสอบยิงอาวุธปล่อยนำวิถี พื้นสู่พื้น ฮยอนมู สอง อาวุธปล่อยนำวิถี Army Tactical Missile System จากฐานยิงทางบก ระเบิด Joint Direct Attack Munition จากอากาศยาน และอาวุธปล่อยนำวิถีแบบครูซ Haesung สอง จากเรือพิฆาตชั้น Sejong the Great ในทะเลตะวันออกเพื่อตอบโต้เกาหลีเหนือเช่นกัน รัสเซียและตุรกีตกลงจัดการเจรจาเพื่อสันติภาพระหว่างรัสเซีย ยูเครน ครั้งต่อไปที่นครอิสตันบูล มีรายงานว่าประธานาธิบดีตุรกีและประธานาธิบดีรัสเซียได้หารือทางโทรศัพท์เกี่ยวกับความก้าวหน้าและกระบวนเจรจาเพื่อสันติภาพระหว่างรัสเซียยูเครน โดยทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องที่จะให้มีการจัดการเจรจาดังกล่าวครั้งต่อไปที่นครอิสตันบูลตุรกี ด้านผู้แทนเจรจาของยูเครนกล่าวว่าการเจรจาครั้งใหม่จะมีขึ้นระหว่าง ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้ประธานาธิบดีตุรกียืนยันว่าตุรกีจะไม่เพิกเฉยต่อความสัมพันธ์ระหว่างตุรกีกับทั้งสองประเทศ ท่านสามารถติดตามข่าวสารข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมข่าวทหารเรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ทู ดอท เนวี่ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช สำหรับบุคลากรกองทัพเรือสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ระบบสารสนเทศด้านการข่าว ขวทร หรือระบบ ไนซ์ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพ หมั่นล้างมือ สวมหน้ากากอนามัย และอย่าลืมเว้นระยะห่างทางสังคม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ